สวัสดีครับมาสู่ช่วงของรายการลมฟ้าพยากรณ์กับหน้าที่ผมครับนายซาภูวัน เจะมะครับ พยากรณ์อากาศสภาพอากาศในภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาวันนี้ถึงเก้านาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร การอากาศ เจ็ด วันข้างหน้าการคาดหมายในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคม มีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งถึงกระจายร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนบนของภาค หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม กรกฎาคมมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ อากาศ เจ็ด เจ็ด วันที่ที่ผ่านมามีฝนกระจายถึงเกือบทั่วไปตลอด เกือบตลอดสัปดาห์กับมีฝนหนักบางพื้นที่ ผลกระทบต่อลักษณะของการเกษตรในระยะ เจ็ด วันข้างหน้าในช่วงวันที่ หกถึงเก้า กรกฎาคมมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งถึงกระจายร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนบนของภาคหลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง กรกฎาคมมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สัป สัปดาห์นี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเกษตรกร เกษตรกรควรจัดเก็บน้ำเอาไว้ใช้ทางด้านการเกษตรและวางแผนการจัด จัดน้ำที่เก็บจัดไว้มีประสิทธิภาพเพื่อเพื่อเพื่อจะได้มีน้ำใช้ในช่วงที่มีฝนตกน้อย ช่วงที่มีฝนตกติดต่อกันชาวสวนยางพาราและไม้ผล ควรดูแลสวนให้ ปลอดอากาศ ถ่ายเทได้สะดวกเพื่อลดความชื้นภายในในสวน เพื่อป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา อันหนึ่งในช่วงวันที่ หกถึงสิบสอง กรกฎาคม บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นลมแรง ผู้ที่สัตว์เลี้ยงสัตว์ น้ำชายฝั่งควรระวังและป้องกันความเสียหาย อาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวเรือและชาวประมงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและเรือเล็กทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่ง พยากรณ์อากาศ สี่ สัปดาห์วันที่ หก กรกฎาคม ห้าแปด ถึง สิบสอง กรกฎาคม ห้าแปด อุณหภูมิ สูงสุดเฉลี่ย สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส มีฝน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ห้าแปด ถึง สิบเก้า กรกฎาคม ห้าแปด สูงสุดเฉลี่ย สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส มีฝน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ช่วงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ห้าแปด ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม ห้าแปด อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ห้าแปด ถึง สอง สิงหาคม ห้าแปด อุณหสูงสุดเฉลี่ย สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศรายเดือน มีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมความเร็ว สิบห้าถึงยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความชื้นสัมผัส แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณฝนสะสมวันนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร จำนวนวันฝนตก สิบสี่ถึงสิบหก วันครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ท่านสามารถติดตามรับฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้เป็นประจำทุกวันทางสวทยะลา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่จุดสองห้า และ เก้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ และระบบ เอ เอ็ม ความถี่ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตกลงฟ้าพยากรณ์อากาศไว้กับเพียงเท่านี้กับผมซาภูวัน เจะมะ สวทยะลารายงาน